เล่าให้ฟังเท่านั้นเอง คุณงามความดีประกอบด้วยอะไรคุณงามความดี เรารักษากายเนาะ ไม่ทำลายคนอื่นเรารักษาใจ ไม่ให้เบียดเสียดคนอื่นเรารักษาใจนะ คือง่ายๆในกายไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำลายคนอื่น วาจาก็เช่นกัน ไม่นินทาว่าร้ายคนอื่น ใจ รักษาใจให้มันสบาย มีใจ ต้องทำความคุ้มครองตัวเองนะ ปกป้องคุ้มครองตัวเอง ไม่ใช่มัวแต่ไปให้คนอื่นมาคุ้มครองเราก็ไม่ใช่ ทุกคนมีธรรมะ มีสติ มีคุณงามความดี อย่างนี้ไปกันได้ ท่านถึงบอกในโลกอันนี้ ในโลกอันนี้ มีคนดีมีคนชั่วมีความดีมีความชั่ว เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำได้ เลือกเกิดไม่ได้นะแต่เลือกที่จะทำได้ เลือกที่จะทำดี จะไปมัวทำความชั่วอยู่เลย อย่าไปมัวแต่ให้ร้ายแก่คนอื่นอยู่เลย ถามตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าสำรวจตรวจดูตัวเอง ให้มันชัดเจน ที่สุดของมันดีและชั่วสูงและต่ำ หลายคนก็พอเข้าใจอยู่ หลายคนแล้วก็เกือบทุกคนเลยซ้ำไป แต่ทีนี้ถ้าไปทำลายมันได้ยุ่งเลยนะ ทำลายคำว่าทำลายคือหมายถึงว่า อยู่ดีๆไม่ชอบ เราชอบ เขาเรียกว่าชอบไปบั่นทอนสติปัญญา ด้วยการดื่ม เครื่องดองของเมาหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่มันทำลายสุขภาพนะ ทำลายสมองไปด้วยโดยซ้ำไป การดำรงชีวิตต้องไปตามลำดับเนาะ ตอนเป็นเด็กเราคิดถึงว่าเราอาศัยใคร ตอนที่เป็นเด็กเกิดขึ้นมาเนี่ย ตอนโตขึ้นมาหน่อยเราอาศัยใคร จนกระทั่งที่สุดของมัน มันต้องมายืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะ ต้องยืนด้วยลำแข้งลำขาตัวเอง เราจะพึ่งพาได้หลายเรื่องเนี่ยจะพึ่งพาพ่อแม่อยู่ตลอด พึ่งพาครูอาจารย์อยู่ตลอดคงไม่ใช่แล้ว เราศึกษาได้เราเรียนรู้ได้ ไปที่ไหนการศึกษาเรียนรู้แล้ว เอาไปแก้ไขปัญหาในชีวิต เรื่องง่ายๆเลย เรา